ยินดีต้อนรับสู่ New Car สองพันยี่สิบหก วันนี้เราจะมาสำรวจรถกระบะที่พร้อมจะพลิกโฉมวงการรถกระบะ ด้วยรูปลักษณ์ที่พร้อมจะเขียนกฎใหม่แห่งความแข็งแกร่ง สไตล์และประโยชน์ใช้สอยอันชาญฉลาด เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ไม่ใช่แค่เรื่องราวของรถกระบะธรรมดา แต่เป็นโลกแห่งความลับของ Isuzu KB หนึ่งหนึ่งศูนย์ Pickup ปี สองพันยี่สิบหก รถที่สร้างขึ้นเพื่อผู้ที่ต้องการมากกว่าในทุกการเดินทาง ทุกการบรรทุกและทุกเส้นทางลองจินตนาการถึงรถกระบะที่เคารพในความแข็งแกร่งระดับตำนานของ Isuzu แต่ผสานเข้ากับความชาญฉลาดสมัยใหม่ ความสะดวกสบายที่เหนือระดับและทัศนคติแห่งอนาคตที่สื่อสารโดยตรงกับผู้ขับขี่แห่งอนาคต นี่ไม่ใช่เรื่องขององค์การโฆษณาเกินจริง แต่เป็นเรื่องขององค์การวิวัฒนาการ และ เค บี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็ยืนอยู่ใจกลางขององค์การเปลี่ยนแปลงนี้ ความรู้สึกแรกที่คุณจะได้รับเมื่อมองไปที่ Isuzu KB หนึ่งหนึ่งศูนย์ Pickup ปี สองพันยี่สิบหก คือความมั่นใจการออกแบบไม่ได้ตะโกนแต่สื่อสารได้อย่างชัดเจนท่าทางด้านหน้าที่โดดเด่นกระจังหน้ากว้างไฟเลดที่คมชัดและฝากระโปรงหน้าที่ดูแข็งแกร่ง ผสานกันเพื่อสร้างใบหน้าที่แข็งแกร่งและมีจุดมุ่งหมาย รถกระบะคันนี้ดูเหมือนจะรู้หน้าที่ของมันและภาคภูมิใจในงานนั้น เส้นสายบนตัวรถดูสะอาดตาแต่ทรงพลัง ให้ความรู้สึกว่าหลักอากาศพลศาสตร์และความแข็งแกร่งได้รับการออกแบบมาพร้อมกัน ไม่ใช่แยกจากกันไม่ว่าจะจอดอยู่ที่ไซต์งานขับขี่ไปตามถนนในเมือง หรือวิ่งบนทางหลวงโล่งโล่ง เค บี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็มีเสน่ห์ดึงดูดใจอย่างไม่ต้องสงสัย ก้าวเข้าไปใกล้ขึ้นคุณจะเริ่มสังเกตเห็นความใส่ใจในรายละเอียด ด้านข้างตัวรถสมดุลและแข็งแกร่ง ด้วยระยะห่างจากพื้นสูงที่บ่งบอกถึงความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรด ในขณะที่ยังคงรักษารูปลักษณ์ที่ประณีต ซุ้มล้อเด่นชัดโอบล้อมล้ออัลลอยที่แข็งแกร่งซึ่งดูพร้อมที่จะลุยภูมิประเทศที่ขรุขระ ด้านหลังการออกแบบฝากระโปรงท้ายใช้งานได้จริงและมีสไตล์ สร้างขึ้นเพื่อการใช้งานหนักแต่ตกแต่งด้วยสัมผัสที่ทันสมัยที่ทำให้คุณนึกได้ว่านี่คือรถปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่สิ่งที่ติดอยู่กับอดีตทุกอย่างเกี่ยวกับภายนอกให้ความรู้สึกกว่าตั้งใจสร้างมาให้ทนทานและออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพ แต่เรื่องราวที่แท้จริงของ Isuzu KB หนึ่งหนึ่งศูนย์ Pickup ปี สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นเมื่อคุณนึกถึงสิ่งที่อยู่ใต้ฝากระโปรง Isuzu เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้และประหยัดน้ำมัน และ เค บี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็ยังคงสืบทอดประเพณีนี้ด้วยความภาคภูมิใจ รถกระบะคันนี้คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลทรงพลังที่สมดุลระหว่างแรงบิดและประสิทธิภาพได้อย่างลงตัว มันถูกสร้างมาเพื่อการบรรทุกลากจูงและการขับขี่ทางไกลโดยไม่ต้องกังวล เครื่องยนต์ให้แรงบิดสูงในรอบต่ำ ซึ่งหมายความว่าการบรรทุกหนักจะรู้สึกเบาขึ้น การปีนขึ้นทางชันจะง่ายขึ้น และสภาพถนนขรุขระจะรับมือได้ดีขึ้น นี่คือพลังที่ทำงานอย่างเงียบเงียบอยู่เบื้องหลังพร้อมใช้งานเสมอเมื่อคุณต้องการ สิ่งที่ทำให้ เค บี หนึ่งหนึ่งศูนย์ พิเศษไม่ใช่แค่พลังดิบๆ แต่เป็นวิธีการส่งกำลังนั้นประสบการณ์การขับขี่รู้สึกราบรื่นและควบคุมได้ ไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมืองหรือสำรวจเส้นทางออฟโรด การปรับแต่งระบบส่งกำลังขั้นสูงช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่น ช่วยให้รถตอบสนองได้ดีโดยไม่รู้สึกก้าวร้าว ประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันก็เป็นจุดสำคัญเช่นกัน ทำให้ เค บี หนึ่งหนึ่งศูนย์ เป็นตัวเลือกที่ชาญฉลาดสำหรับผู้ขับขี่ที่ใช้เวลาอยู่บนท้องถนนนาน และใส่ใจเรื่องค่าใช้จ่ายในการใช้งานพอๆกับประสิทธิภาพ ต่อไปเรามาพูดถึงห้องโดยสารกันบ้าง เพราะนี่คือจุดที่ Isuzu KB หนึ่งหนึ่งศูนย์ Pickup ปี สองพันยี่สิบหก สร้างความประหลาดใจให้กับหลายๆ คนเมื่อเปิดประตูเข้าไปคุณจะพบกับพื้นที่ที่ให้ความรู้สึกทันสมัย สะดวก